ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาครธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราเคยคิดไหม ว่าอยากจะเป็นนาย ไม่อยากเป็นข้าทาสบริวาร ของทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส เราจะต้องเป็น อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน ถ้าเรายังเป็นที่พึ่งของตนไม่ได้อย่างในปัจจุบันนี้ อย่าไปหวังในอนาคต อนาคตเป็นเรื่องลมๆแล้งๆเท่านั้น เราต้องทำปัจจุบันให้มันแจ้งในปัจจุบัน
เพราะว่าไอ้แกงส้มบอนเนี่ยแกงส้มบอนแกงส้มบุก มันจะรักษาลำไส้รั่วได้ คนที่ปวดท้องไม่มากแต่ปวดนิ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 ดปวดเป็นทีทีเนี่ยอันนั้นเขาว่าเกิดจากลำไส้มันรั่วลำไส้มันบางแล้วมันรั่วมันไม่มีนั่นนะอันนี้หมอเขาพูดหมอโรงพยาบาลอภัยภูเบศรเขาพูดเราจำเข้ามาไอ้แกงบอนแกงบุกแกงอะไรก็อะไรแกงส้มเขาทำไว้ตั้งเท่าไหร่เขามีตำราทำแกงส้มร้อยกว่าชนิดแกงส้มแกงส้มนี่มันจะไปเคลือบลำไส้ได้เขาว่าอย่างนั้นยางยางบุกยางบอนยางไอ้พวกนี้อาหารเพื่อสุขภาพอาหารพวกนี้เป็นไปเพื่อการภาวนาด้วยไม่ง่วง มันเป็นไปกับการภาวนาไอ้ตัวสำคัญนะที่โรคปวดท้องโดยที่ไม่มีสาเหตุเดี๋ยวก็ซัดไอ้บักกระต่ายบินเออคอยยังชั่วหน่อยเดี๋ยวก็จุกเดี๋ยวก็เอาบักกระต่ายบินสลับกันภายหลังมาก็จะกลายเป็นโรคบักเล็งจากลำไส้ที่มันรั่วอาหารสุขภาพ ถ้าเราได้อาหารที่ไปเป็นสุขภาพ กับการภาวนา มันจะนอนไม่ค่อยหลับ แต่คนน่ะไม่ค่อยชอบ พอมันนอนไม่หลับ นอนไม่หลับแล้วก็จะมาหงุดหงิดตัวเอง จริงๆเนี่ยนอนไม่หลับเราก็มาภาวนา เราตื่นมาตีหนึ่งตีสองนี่ เราก็ ตื่นแล้วก็ลุกเลย ไม่ต้องไปนอนอีก เขาเรียกว่านอนตื่นเดียว คนที่ทำสมาธิภาวนาเขาจะนอนตื่นเดียว เมื่อตื่นแล้วเขาจะไม่นอนอีก แต่บัดนี้พอเราไปนอนอีก บัดนี้มันตื่นสายไป พออรุณขึ้นมาแล้วบัดนี้ ทางพระวินัยเขาปรับโทษนะ ถ้าเรานอนสองตื่น เราตื่นขึ้นมาช่วงตีหนึ่งตีสองตีสาม แล้วเราก็ไปนอนซ้ำ ตื่นขึ้นมาแล้วเข้าห้องน้ำห้องเนิมแล้วแต่ไปนอนกลับใหม่อีก พอเราไปนอนครั้งที่สอง พออรุณขึ้น อรุณก็คือ แสงทองแสงเงิน แสงเงินแสงทอง สว่างมองเห็นใบไม้ แก่ใบไม้อ่อน มองเห็นลายมือ ไม่ใช่เอามาใส่กับสายไฟ <laughs> ลายมือ พอเห็นลายมือกันทั้งนั้น นี่ เราเคยไปบิณฑบาตไปฉันข้างนอก ตอนที่เราสัตหะลงไปฉันข้างนอก ตี สี่กว่าตีสี่ครึ่งตีสี่สี่สิบห้านี่พระบิณฑบาตนะบางแห่ง วู้ <laughs> ยังบอกพระที่ไปด้วยว่าเฮ้ยลงไปแย่งมัน มีคนออกมาเตรียมใส่บาตรแล้ว มัน เราไปรับอาหารมา ที่มันยังอรุณไม่ขึ้น แล้วเราจะมาฉันไม่ได้ เนี่ย มันไปเกี่ยวข้องกับทางพระวินัย หมายถึงว่าเรารับอาหารยัง อรุณมันยังไม่ขึ้นมา ถ้าเราตั้งบาตรไว้คนเขาใส่บาตรอันนั้นไม่มีปัญหา อย่างเรามากับหลวงปู่ มีคนที่เขาจะไปต่างประเทศ เขาจะมาลาหลวงปู่เพราะเครื่องบินจะบินตอนหกโมง เขาจะมาแวะ ที่วัด เสนาก่อน แล้วเขาก็ถึงจะไปนั่งเครื่องบิน เขามาใส่บาตรตอนตีสี่กว่าๆตีห้า มันยังไม่สว่างแล้วก็เอาบาตรมาตั้งไว้เฉย แล้วเขาก็ใส่เรื่องของเขา นู่นจนมันสายนู่น เราถึงรับประเคนบาตร ดังนั้นมันคนละอย่างกัน มีคนมาใส่บาตร มากับหลวงปู่ฟั่น จะมีคนมาใส่บาตรตั้งแต่ตีสามตีสี่ ตีสี่ตีห้า ก็จะมีคนมาใส่บาตร พวกที่เขาจะไปต่างประเทศพวกที่เขาจะไปเครื่องบิน หกโมงเช้าอะไรเขาจะมาแวะใส่บาตรก่อน เวลาเดินทางกับหลวงปู่ อันนั้นเราตั้งบาตรไว้ พอเราสายแล้วบัดนี้เราก็ ถึงให้คนประเคนบาตร เราจะไปฉันต่อก็ถึง ประเคนบาตรแล้วก็ไป แล้วมันเกี่ยวข้องกับวินัย การนอน เราต้องควบคุมการนอน ตั้งเวลา เวลา หรือเขาเรียกว่านาฬิกาชีวิต เรากำหนดได้ ว่าเราจะนอนเวลาไหน เราจะตื่นเวลาไหน แนวทางการปฏิบัติของหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น หลวงปู่ฟั่น เท่าที่เราอยู่ด้วยหรืออยู่กับหลวงปู่หลุย ท่านจะพูดถึงเรื่องการหลับการนอน การนอนนี่ ถ้าเราควบคุมการนอน แต่เราต้องไปควบคุมอาหาร เราจะไม่เอาอาหาร หยาบ เราจะใช้อาหารกลางกับอาหารละเอียด แล้วมันถึงจะมาควบคุมการนอนได้ เราจะเดินเลิกจากศาลาไปแล้วก็ไปเดิน ถึงสี่ห้าทุ่ม แล้วก็นอน นอนแล้วตื่นเดียวก็คือตีสามตีสอง พอตื่นมาแล้วบัดนี้เราก็ไม่นอนอีก อาบน้ำอาบเนื้อเสร็จแล้วก็ ไม่นอนอีก ทำความเพียร หรือเราจะท่องหนังสือท่องปฏิโมกข์ เราจะทำอะไรเราต้องทำเป็นวัด เขาเรียกว่ากิจวัตร หรือเขาเรียกว่าวัดที่เป็นเครื่องอยู่ของใจ หรือวัดที่เป็นเครื่องอยู่ของกาย อย่างทุกวันนี้เราก็ยังนอน ส่วนมากก็จะนอนหลังหลังห้าทุ่ม หรือเที่ยงคืน แล้วเราถึงนอน นอนก็นอนสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมง ตื่นแล้วก็ไม่นอนอีก เราก็ทำงานของเรามีงานที่จะต้องทำ มีการไข้ควรไตรตรองในเรื่องของอรรถของธรรม การทำงาน ในภาคปฏิบัติ เราจะต้องมีงานอีกเยอะแยะที่จะทำงานศึกษาจากตำรับตำราต่างๆ ตาเราดีเราพออ่านหนังสือได้เราก็อ่านแล้วก็ท่อง ส่วนมากก็ท่องจำ อย่างปฏิโมกข์ เราใช้เวลา วันหนึ่ง ขอเวลาให้เป็นเวลาสำหรับท่องปฏิโมกข์สักสองชั่วโมงไม่ได้เลย ก่อนนอน หรือสักชั่วโมงหนึ่ง ก่อนนอน พอนอนตื่นขึ้นมาแล้วก็มาท่องต่อ นอนตื่นเดียว นั่นคือการทำงานเพื่อ เป็นเครื่องอยู่ของกายกับของใจ ถ้าเราไม่มีงานที่เป็นเครื่องอยู่ของกายของใจนี้แล้วบัดนี้ แล้วตอนสุดท้ายมาหนึ่ง เราข้ามเวทนาไม่ได้ เราข้ามทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสไม่ได้ เราหมกมุ่นอยู่ในทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส แล้วบัดนี้พอตอนสุดท้ายมาเวลาจะตายบัดนี้ มันจะรำลึกถึงบุญถึงกุศล รำลึกถึงครูบาอาจารย์แล้วรำลึกถึงการปฏิบัติ เราเข้าจิต ในการทำสมาธิภาวนาได้ไหม เราตั้งบริกรรมภาวนา หรือเราพิจารณา หรือเราใช้การเพ่ง เพ่งในวิตกเพ่งในวิจารเพ่งในปีติเพ่งในความสุข เพ่งในความเป็นหนึ่งของจิต แล้วก็ข้ามไปพิจารณาอริยสัจสี่ ได้ไหม ถ้าไม่ได้ เวทนามันก็จะครอบงำละบัดนี้ พอเวลาเวทนาครอบงำแล้วบัดนี้มันจะเป็นยังไงละบัดนี้ นึกถึงบุญถึงกุศล นึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงพ่อถึงแม่พ่อแม่อยู่ที่ไหน ญาติโกโหติกาอยู่ที่ไหน ลูกหลานอยู่ที่ไหน ก็จะมาเป็นที่พึ่งให้เราได้ไหมล่ะบัดนี้ เราจะต้องเป็นอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน ถ้าเรายังเป็นที่พึ่งของตนไม่ได้อย่างในปัจจุบันนี้ อย่าไปหวังในอนาคต อนาคตเป็นเรื่องลมๆแรงๆทั้งนั้น เราต้องทำปัจจุบันนี้ให้มันแจ้งในปัจจุบัน เหมือนกับพระเจ้าตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระเจ้าทำปัจจุบันให้แจ้งพระสงฆ์สาวกทั้งหลาย ทำปัจจุบันให้แจ้ง ในสัจธรรมทั้งสี่ อยู่ในปัจจุบันทั้งหมดไม่มี คนที่จะไปมองอนาคตไปมองอดีต ที่ล่วงมาแล้วนั้นไม่มีใคร ฉะนั้นการทำงาน เราจะต้องทำงานในปัจจุบันอย่างเดียว การควบคุมการหลับการนอน ควบคุมทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสไม่ให้มันพยอง หรือไม่ให้มัน มาเป็นนายเรา ความง่วงเหงาหอนอนนี่มันจะมาเป็นนายเราไม่ได้ เราจะต้องเป็นนายมัน เราเคยเป็นทาส เราเคยเป็นข้าทาสบริวาร ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมาช้านาน แล้วมาวันนี้มาครั้งนี้เราจะต้องเป็นนายมันบ้าง เราเคยคิดไหมที่อยากจะเป็นนายตัวของเราเอง เราเคยคิดไหมว่าอยากจะเป็นนาย ไม่อยากเป็นข้าทาสบริวารของทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ถ้าเราเคยคิด มันก็ต้องกระตือรือร้นสิ ธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้ายังปรากฏอยู่ทั้งหมด ทุกข์ก็ยังปรากฏ นั่งนานๆก็เกิดทุกข์ขึ้นมาแล้วนั่น นอนนานๆก็เกิดทุกข์ขึ้นมาแล้ว เดินนานๆก็เกิดทุกข์ขึ้นมาแล้ว ยืนนานๆก็ดูสิ อย่ามาพูดในการทำความเพียรในยุคปัจจุบัน ว่าเราทำมากไปกว่าครู ดูในครั้งก่อน เขาเดินจงกรมอยู่ล้มลงไปไม่มีสติ หลับกลางอากาศ พอตื่นขึ้นมาพอได้สติ ว่าตัวเองล้ม ลุกขึ้นมาไป อาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนอิริยาบถ ประกอบความเพียรต่อนั่น แต่ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วบัดนี้ แกล้งนอนอยู่ในทางจงกรม เขาปรับโทษ นั่น ปรับอาบัติเหมือนกันกับนอนสองตื่น พระอรุณขึ้นมาเขาปรับโทษ หรือเดินไปจงกรมไปชนต้นไม้ รู้สึกตัว แล้วก็แกล้งกอดต้นไม้เอาหัวพิงนั่น เห็นไหม เขาทำความเพียรในครั้งก่อน มีไหมคนทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นนักบวชเป็นผู้ปฏิบัติ เดินจงกรมอยู่จนกระทั่งว่าชนต้นเสา แกล้งต้นกอดต้นเสา หัวแตกไม่เป็นไร แกล้งกอดต้นเสาให้ หลับอยู่ตรงนั้น ชนต้นเสาไปหงายหลังมา ไม่มีสติ หลับอยู่ในทางจงกรมนึ แต่ตื่นขึ้นมาแล้วนี่จะต้องลุก มาเปลี่ยนอิริยาบถไปอาบน้ำอาบเนื้อมาทำความเพียรต่อ ดูที่ว่าเขาทำความเพียรในยุคพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่ เดี๋ยวเดินจงกรมไปจนฝ่าเท้าแตก เลือดไหลอาบทางจงกรม เอาหัวเข่าเดิน เอาหัวเข่าเดินเลือดไหลอาบหัวเข่า คานมัน คานกระดึบเอา ไม่ได้กิ้งเอามัน กิ้งจากหัวทางจงกรมอีกข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่ง คนเมืองราชคฤห์ ดูที่ว่า เลือดเต็มตัว เลือดเต็มทางจงกรม พอใกล้สว่าง พระเจ้าส่งญาณมา ว่าให้ดูของที่มีอยู่ มีอะไรล่ะของที่มีอยู่ก็คือทุกข์ ทุกข์เต็มร่างกาย ตรงไหนที่ไม่มีทุกข์บ้าง ไม่มีในร่างกายของเรา นะจิตตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรคดูของที่มีอยู่ ทำลายอาสวะกิเลสสิ้นไป ในขณะที่นอนกิ้งอยู่ คือนอนกิ้งไปตามทางจงกรม สุดท้ายมา หลังจากได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว พระอินทร์ ส่งวิษณุกรรมเทพบุตรมาอนุโมทนา เอายามาทาให้ ทั่วร่างกาย ให้หายจาก บาดแผล เกลี้ยงเกาเหมือนกับไข่ที่ปอกนั่น พอตอนเช้ามาเหมือนกับไข่ปอก ปอกไข่เกลี้ยง พระสารีบุตรเดินผ่านมา ที่จะไปบิณฑบาต เห็นเลือดเต็มทางจงกรม พระสารีบุตรเลยไปทูลถามพระเจ้าว่าเอ๊ะเมื่อคืนนี้มี คนเขาเอาโคมาเชือดอยู่แถวนี้หรือ ไปทูลถามพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าไม่ใช่ ลูกชายเราตถาคต ทำลายอาสวะกิเลสสิ้นไปได้แล้ว โอ้โห ขอพบหน้าหน่อยว่าเป็นองค์ไหน ขออนุโมทนาด้วยน้ำใจอันประเสริฐนั่น พระสารีบุตรยังไปอนุโมทนาด้วยน้ำใจอันประเสริฐเขาเลย สามารถทำความเพียรเหมือนกันกับเรียกว่า เอาเลือดทาแผ่นดินน่ะ ยังมีไหมทุกวันนี้ที่ทำกัน จะเดินจงกรม ตลอดคืนก็ยังหายาก อันนั้นเขาเดินมากี่วันกี่คืนนะจนฝ่าเท้าทะลุ แล้วคืนสุดท้ายนี่เอาหัวเข่าเดิน เอาศอกกระดึบ กิ้งเอา ถึงได้ชัยชนะ ถึงได้เป็นพระอริยบุคคลขึ้นมา ได้เป็นพระสาวกขึ้นมาพระสารีบุตรต้องอนุโมทนาสาธุการในน้ำใจอันประเสริฐ ในการทำความเพียรอย่างแสนสาหัส ส่วนพระสารีบุตรตอนที่ก่อนที่จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นั้นเป็นอะไร พิจารณาประโยค ทำประโยคหนึ่ง ที่ฟังเทศน์ผู้เจ้าไป แต่ละประโยคแต่ละประโยค ไปพิจารณาได้พันประโยคเอาหนึ่ง หนึ่งมาพิจารณาอีกได้อีกพันหนึ่ง ก็พิจารณาอยู่อย่างนั้นพระสารีบุตรถึงใช้เวลาถึงสิบสี่วัน วันที่ สิบสี่ หลานชาย พระเล็บเหี่ยว ในขณะที่ผู้เจ้าพาขึ้นไปพัก กลางวันอยู่ที่เขาคิชกูฏ พอบ่ายก็มาพักอยู่ที่ถ้ำสุรักขาตา หลานชายพระเล็บเหี่ยวก็มา ตามหาพระสารีบุตรแต่ในระหว่างนั้นไม่ได้เห็นไม่ได้รู้จักว่าพระสารีบุตรอยู่ที่ตรงนั้น เพราะนั่งบังผู้เจ้าอยู่ พระเล็บเหี่ยวมาถึงก็ ถามถึง ลุงคือพระสารีบุตร ผู้เจ้าก็ไม่ได้พูดอะไรผู้เจ้าก็ถามถึงว่า แล้วก็พระเล็บเหี่ยวก็ว่าหม่อมฉัน ไม่พอใจในคำสอนของครูทั้งหก ทั้งๆที่เป็นปริพาชกนะ เป็นปริพาชกเล็บเหี่ยว ไม่พอใจในครูบาอาจารย์ตัวเอง หม่อมฉันไม่พอใจในครูทั้งหก สอนให้ติดอยู่ในสุขขันลิกานุโยค ฝ่ายพระสมณะโคดมเองหม่อมฉันก็ไม่พอใจเหมือนกันแหละ ดู พระเล็บเหี่ยว เพราะพระสมณะโคดมนี่สอนให้ติดอยู่ในทุกข์ ฝ่ายครูทั้งหกนั้นสอนให้ติดอยู่ในสุขขันลิกานุโยค ฝ่ายพระสมณะโคดมนี่สอนให้ติดอยู่ในความทุกข์ ให้พิจารณาความทุกข์ ผู้เจ้าว่าไง ผู้เจ้าก็เลยตอบพระเล็บเหี่ยวว่า เธอ ไม่ควรพอใจในความคิดของเธอ หยุด ในความคิด พระสารีบุตรก็หยุดในความคิด พระเจ้าพูดประโยคเดียว ทั้งลุงทั้งหลานชาย ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ขึ้นมา เพราะไม่พอใจในความคิด พระเจ้าบอกว่าไม่ควรพอใจในความคิดของเธอ พระสารีบุตรก็พอใจในความคิดถึงได้คิดมาถึงสิบสี่วัน ฝ่ายพระเล็บเหี่ยวนี่ก็ไม่พอใจในความคิด พระเจ้าบอกไม่ให้พอใจในความคิดของเธอ จิตก็ตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรค ทำลายอาสวะกิเลสสิ้นไปได้ในชั่วขณะจิตหนึ่ง ชั่วขณะจิตหนึ่งนานแค่ไหน กำมือเข้ามาเหยียดนิ้วชี้ออกไป เหยียดออกกำเข้าเหยียดออกกำเข้าสิบครั้งนั่นเรียกว่าชั่วขณะจิตหนึ่ง สามารถทำลายสังโยชน์ได้ทั้งหมด เป็นพระโสดาสกิทาคานาคาเป็นพระอรหันต์ขึ้นมา พร้อมทั้งปฏิสัมภิทาญาณนั่น ความรู้ที่ไม่กำหนด พระเล็บเหี่ยวก็ พอได้เป็นพระอรหันต์ขึ้นมาแล้วก็ขอบวชกับพระเจ้า ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมวินัยเรากล่าวดีแล้ว ไอ้เล็บเหี่ยว เข้าผมพลุงพลัง สมณะบริขาร จากปริพาชกกลายเป็นสมณะบริขารของสมณะสารูป มี บาตรมีจีวรสอดใส่ร่างกายเหมือนกับภิกษุที่บวชแล้วเมื่อร้อยปี นั่น พระเล็บเหี่ยวได้เป็นพระ สงฆ์สาวกขึ้นมานะ ไม่พอใจในความคิด ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัตินั้นจะต้องทำความเข้าใจกับตัวเอง ว่าตัวเองทำความเข้าใจยังไงในภาคปฏิบัติ มีวัดมีข้อปฏิบัติ ที่เป็นไปกับการทำลายทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสไหม ถ้าหากมีวัดมีข้อปฏิบัติไปแล้วนั่นมันไม่ไม่เหลือวิสัยของมนุษย์ ทุกเรื่อง ไม่เหลือวิสัยของมนุษย์ ถ้าเราจะคิดตามแนวทางธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าแล้ว ไม่เหลือวิสัยของมนุษย์
ขอเชิญทุกท่าน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาวัดเวฬุวันตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกา ขอเชิญทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพ กฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดสาขาของหลวงปู่สาคร ดังนี้ วันศุกร์ที่ สิบ และวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ณ วัดป่าพิสิทธินากอก จังหวัดน่าน วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม วัดป่ามณีการจังหวัดนนทบุรี วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ถึงวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม วัดป่ากุลสุวรรณ จังหวัดกาญจนบุรี วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม วัดสวนป่าสิริธโร จังหวัดนครราชสีมา วันเสาร์ที่ หนึ่ง และวันอาทิตย์ที่ สอง พฤศจิกายน วัดเวฬุวัน และวัดป่าแก้วกุลเจริญ จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง